จิตอาสาชาวออฟโรดมอบสิ่งของเด็กปลูกป่าแหล่งต้นน้ำ จังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำความดีปลูกป่าต้นแหล่งน้ำ โดยกลุ่มออฟโรดฝาง แม่อาย ชัยปราการ และพื้นที่ใกล้เคียง จังหวัดเชียงใหม่ โดยนายสิทธิวิมาลา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผา และนายบรรจบมัมขุนทศ ผู้ช่วยอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผา และหน่วยต้นน้ำขุนฝาง พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่อุทยาน จำนวนประมาณ แปดสิบ คน ได้ร่วมในการมอบสิ่งของให้กับเด็กเล็กก่อนวัยเรียนบนดอยเวียงผา แล้วพร้อมกันในการปลูกต้นไม้ตามแหล่งพื้นที่ ต้นมะขามป้อม ต้นมะม่วงป่า ต้นนางพญาเสือโคร่ง ทั้งหมดจำนวนประมาณ ห้าร้อย ต้น บนพื้นที่แหล่งต้นน้ำของขุนเขาดอยเวียงผา เพื่อเป็นการแสดงถึงจิตสำนึกในการอนุรักษ์ป่าแหล่งต้นน้ำ เพื่อธรรมชาติ เพื่อตัวเรา เพื่อประเทศชาติ และเพื่อคนที่อาศัยอยู่ ที่ต่ำกว่าจะได้มีน้ำใช้ตลอดไปถึงลูกหลาน อุทยานแห่งชาติดอยเวียงผานี้ ที่มีพื้นที่บริเวณทั้งหมดสองจังหวัด คืออำเภอฝาง อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย กินพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ สองแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบหก ไร่ ธนรัตน์ แฟนซี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน